ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สนับสนุนโดย สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง 4 สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก แอปโก้จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
เริ่มแรกก็คือเป็นคนที่มีภาวะตาแห้งกว่าคนอื่นปกตินะคะ ก็คือจะ
ค่ะ
ระคายเคืองเวลาใส่คอนแทคเลนส์ก็คือใส่ไม่ได้มา 10 กว่าปีแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นคนสายตาสั้น ทีนี้เวลาจะออกงานคือต้องใส่คอนแทคก็ใส่ไม่ได้ อันนั้นคือภาวะตาแห้งมาก
อืม อืมค่ะ
แล้วเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมาคือการมองภาพ การอ่านหนังสือเริ่มมีปัญหา
อืมค่ะ
นะคะ ก็คือขับรถมองป้ายก็ไม่ชัด
อืม
มองทำงานนานๆ มองต้นไม้เพื่อพักผ่อนสายตาเพื่อให้ สายตากลับมาที่เคยชอบมองต้นไม้คือมองแล้วสบายตาสวยดอกไม้สวยเนี่ยเกิดณเวลาหนึ่งก็คือมองไม่ชัดก็คือทั้งที่เราใส่แว่นสายตาอยู่แล้วแต่มองไปเนี่ยคือ
ค่ะ ใส่แว่นสายตาแล้วอ๋อ ก็ยังไม่ชัดอยู่
ก็ยังเหมือนสายตาสั้นซ้อนสายตาสั้นอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อค่ะ
หาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตเอาซื้อวิตามินมาทาน แทน
เพื่อแบบว่าเหมือนกับบำรุงสายตาพวกนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือระบุซื้อเลยว่าต้องดูแลเรื่องสายตาเพื่อที่ว่าเราจะได้
อืม
ให้ตาเรากลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเพราะว่าเราต้องทำงานกับคอมพิวเตอร์เราต้อง
แล้ว หลีกเลี่ยงไม่ได้
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วดีขึ้นไหมคะตอนนั้น
ก็ไม่ดีขึ้น
อืม
อย่างที่ชีตของน้องปาตอนนี้คือแต่ก่อนเนี่ยจะเห็นเป็นแค่เส้นนะคะจะไม่เห็นตัวหนังสือ
อืม อ๋อ ไม่ว่าจะอยู่ในระดับสายตาใกล้หรือว่าไกลไม่เห็นเลย
ไม่เห็นค่ะเห็นเส้นเห็นแต่เป็นเส้นสีดำก็คือพื้นกระดาษสีขาวตัวหนังสือสีดำก็คือเห็นเป็นแค่เส้นสีดำ
โอ้โฮ อา โอ้ นี่อันนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ยากแล้วนะถ้าอย่างงั้นน่ะขับรถอะไรอย่างงี้ก็ลำบากแล้ว
อันนี้คืออันตรายใช่ค่ะก็คือไม่ ขับรถก็คือต้องกลับบ้านก่อน4 โมงเย็น
อืมถ้ามืดมาขับรถไม่ได้แล้ว
ถ้ามืดมาก็คือ แยกไม่ออกแล้วว่าไฟท้ายเนี่ยรถคันไหนกับคันไหนงานวิจัยของแอปโก้เนี่ยปรากฏว่าความชุ่มชื้นของในตาเรากลับมานะคะจากที่เราจะรู้สึกระคายเคืองเวลา
อืมค่ะ
มีชีวิตประจำวันเนี่ยตาเรา
อืมตาจะแห้ง
จะแห้งออก
ระคายเคือง
เรามองภาพรอบตัวแล้วก็กระพริบตาเนี่ยคือมัน จะมีความชุ่มชื้นขึ้นมา
อืม
วันนั้นทั้งวันเราสามารถนั่งทำงานได้อย่างมีความสุขมองภาพมองจอมองตัวหนังสือมองอะไรคือ
อืม
มีความชัดขึ้นแล้วก็ใช้สายตาได้นานกว่าปกติ
คือชัดเจนขึ้น
สภาพของตาเราเนี่ยมีความชุ่มชื้น คงที่มาเรื่อยๆแล้วก็การมองภาพหรือว่าการใช้ชีวิต
อืม
ของเราปกติ เราเริ่มมีความสุขในการที่จะดำเนินชีวิตละขึ้น
ปัจจุบันนี่เรียกว่าดีขึ้นจากที่บอกว่าบอดเกือบ
ใช
60% ตอน่นี้นี่ ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้ให้99ค่ะ ให้ 99 ค่ะ
99 เกือบ 100% แล้ว
เกือบ 100แล้วค่ะ
โอ้โฮอืม
สามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้ก็คือวันนี้ก็คือใส่คอนแทคเลนส์
อืม วันนี้ก็ใส่คอนแทคเลนส์มา
ใส่คอนแทคเลนส์ก็คือสามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้แล้วจากที่ใส่ไม่ได้เลยมา 10 กว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ตอนนี้คุณภาพชีวิตดีขึ้น 99% แล้วนะคะ
ดีขึ้นมากค่ะ 99 ค่ะ
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin 1 beta interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ 15 นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้วเราก็จะพบว่าหลังจาก 15 วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามากๆคือ TNF alpha ลดลง 93% นะครับ Anti TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไปของเรา 15 วันมันเหลืออยู่แค่ 7% เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า Apco Essence นะครับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ 15 วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ300 ml นะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า TNF alpha interferon gamma interleukin 1 beta interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 ลดลงทั้งนั้น เพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin 18 เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลง ซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อม แล้ว interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา โอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุด Apco Essence เนี่ยนะครับ ไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป 15 วัน มันจะมีการลดลง 18% 17% 23% 45% และ 52% สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไป ในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา 50%ในวันที่ 15 นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเรา เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้ เพราะมีการเพิ่ม interleukin 18 ขึ้นมา จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับ ไม่ให้มันเลือดไหลออกมา ตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ ก็คือไปใช้สาร interleukin 18 ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง interleukin 18 ด้วยการดื่ม Apco Essence ยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอน ก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแล ความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยการทำให้เขากลับไปสู่
ฉันมีความสุข
สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ
ความสวย
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1154 หรือ 026464800
และ ฉันมีความสุข
สนับสนุนโดย
มีความสวย
สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าและก็เบาหวานนะครับสามารถรับคำปรึกษาได้ที่ศูนย์รับปรึกษาปัญหาโรคข้อเข่าและเบาหวานโดยนักวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับซึ่งจะมาให้คำตอบกับทุกท่านนะครับทุกวันจันทร์และวันพุธที่บริเวณชั้น 30 ของอาคาร AIA Capital Center ถนนรัชดาภิเษกครับหรือโทรศัพท์มาสอบถามเราก่อนได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 026464800 หรือสายด่วน 1154 แล้วก็ที่เว็บไซต์ของเราครับ www.bim100.com ครับวันนี้รายการสุขและสวยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ